วันนี้นะคะอยากจะบอกทุกคนว่าหลาย ๆ คนเนี่ยชื่นชมแล้วก็ให้โค้ชใหม่เป็นต้นแบบ อยากจะบอกว่าหลาย ๆ ครั้งที่ทุกคนเห็นว่าแบบไปเที่ยวต่างประเทศกินหรูอยู่ดีกินดีแบบชีวิตหรูหมดเลยอะไรเงี้ยจริง ๆ มันมีอีกมุมหนึ่งที่หลาย ๆ คนยังไม่เห็นนั่นก็คือความเรียบง่าย ความธรรมดา ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลายคนน่ะเขาไม่ได้โชว์กันจะบอกว่าที่นี่นะคะที่เขื่อนขุนด่านปราการชล เคยเป็นหนึ่ง Dream Destination เป็นแบบที่ในฝันที่อยากจะมานั่งเรือเล่นในเขื่อนขุนด่าน มีอยู่วันหนึ่งที่แบบไม่ได้มีตังค์แค่อยากจะเดินไปถามว่าลงเรือเนี่ยกี่บาทยังไม่กล้าเลยก็ก็เดินเล่นอยู่ที่เขื่อนนี่แหละ แล้ววันนี้เนี่ยก็ได้มาแล้วก็นี่เหมาเรือก็มีลูกศิษย์มาด้วยนี่หันไปดูสิ นี่นะคะ แล้วก็พอเรามานั่งมันก็แบบมันดีมากมันชิลมากแล้วจริง ๆ อ่ะ ดูดิดูข้างหน้าดิ มันสวยมาก สวยมากๆ มันมีพลังมาก มันเจ๋งมาก ซึ่งการมาที่นี่อยู่จังหวัดนครนายก เดินทางจากกรุงเทพมาแค่ประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วก็มาที่เขื่อนเนี่ยไม่ได้เสียค่าเข้าเขื่อน คือคุณสามารถมานั่งเล่นได้ฟรีๆ ถ้าเกิดว่าจะนั่งเรือเนี่ย อันนี้คือเหมาลำมันพันห้า ถ้าเกิดว่ามานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือต่อหัวเนี่ยมันก็คงไม่ถึงหรอกเนาะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าจริง ๆ ชีวิตคนเรามันมีหลายด้าน อย่าติดยึดติดกับวัตถุนิยมเท่านั้น บางทีความสุขของเรามันก็เป็นเรื่องเรียบง่าย เป็นเรื่องสบายๆ ถ้าคุณทำความสุขของตัวเองให้ง่าย ใช้ชีวิตให้สบาย คุณจะเป็นคนที่ไม่ได้สบายแค่วันนี้ค่ะ แต่คุณจะเป็นคนที่สบายไปตลอดชีวิต ถ้ามีวิธีคิดแบบนี้นะคะ ก็วันนี้มาแบ่งความสุขความธรรมชาติ พลังงานแบบความเติมเต็มให้กับทุกคนที่เพจนี้ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ข้างล่างบอกนะคะ บ๊ายบาย